คลิปนี้มาต่อกันที่เพลงของน้องลิซ่าซึ่งคาดว่าน่าจะชื่อว่า Brand New Día และก็คาดว่าจะเป็นไวรัลอีกนะคะสำหรับท่อนที่ร้องว่า Fresh Fake Brand New Día
Brand new día.
ตามที่น้องลิซ่าได้แปะไว้ในคลิปค่ะ ต่อไปจะต้องมี challenge แน่ๆเลย คลิปนี้ก็เลยจะพาเพื่อนๆมาเม้าท์มอยกันต่อนะคะ โอ้โห เป็นยังไงบ้างเพื่อนๆได้ฟังแล้วรู้สึกยังไง หลายคนบอกว่าต่างกันมากๆเลยนะคะ ตั้งแต่ Rockstar คือ Rockstar vs Brand New Día เนี่ยค่ะ ถ้าหากว่าให้เปรียบรูปภาพนี้ก็จะอารมณ์นี้ค่ะแม่ ดำกับชมพูเลยนะ มีความสดใสสุดๆเลย ซึ่งตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าจะใช่การ collab กับโรซาเลียหรือเปล่านะเพื่อนๆ แต่ว่าก็เป็นการฉีดยากันมาเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็ต้องรอติดตามแหละว่ามี collab หรือเปล่า แต่หลังจากที่มีเพลงปล่อยออกมาเป็นตัวอย่างแฟนคลับทางโรซาเลียก็มีการหวีดกันเยอะนะ มีการแปะรูปภาพโรซาเลียที่เคยใส่วิกสีชมพูโน่นนี่นั่น แล้วก็บอกว่าใช่แน่ๆ ฉันว่ามันต้องใช่แน่ๆ แถมก่อนหน้านี้ค่ะก็เคยมีข่าวลือว่า ตามข้อมูลจากแหล่งข่าวเพลงที่ลิซ่าและโรซาเลียร่วมกันร้องนั้นเป็นเพลงป๊อปปี 2010 ที่ฟังติดหูและเข้ากับเสียงของลิซ่า อันนี้จะจริงหรือเปล่าต้องมารอติดตามแต่ว่าเฮ้ยมันเข้ามากๆ คือหลายๆคนบอกว่าจิ้มเพลงนี้แล้วจ้ะเพราะว่ามันติดหูมากนะคะ คือมันสนุกแล้วถ้าหากว่าปล่อยออกมานี่น่าจะต้องแบบแรปไฟลุกนะคะ แต่ยังมีความสดใสเป็นดนตรีติดหูอีกแล้วค่ะแม่ นอกจากนี้หากวาร์ปกลับไปที่ดีไซเนอร์ท่านหนึ่งเคยได้ออกแบบชุดให้กับน้องลิซ่านะคะ เป็นดีไซเนอร์ฝรั่งเศส และก็ได้มาขิงว่าหนึ่งในนั้นก็มีชุดของน้องลิซ่า นี่ค่ะในนี้มันจะมีการทำเป็นกระโปรงผมแดงของเขาค่ะ ก็คาดว่าชุดนี้แหละน่าจะทำให้กับน้องลิซ่าแน่นอนนะ เฮ้ย ก็ปังนะแม่ ไม่แน่ใจว่าวิกผมสีชมพูนี่พี่เขาทำให้ด้วยหรือเปล่า แต่ว่ากระโปรงเนี่ยหลายคนมองว่าน้องลิซ่าน่าจะใส่ใน MV แน่นอนจ้ะ แล้วก็จะมีชุดในนี้แหละที่จะต้องเป็นซักชุดของบอสลิสแหละ แล้วก็เป็นอย่างที่ทุกคนหวีดก่อนหน้านี้นะคะว่าโพสที่เราได้เห็นกันช่วงนี้มันคืออีหยัง และก็ดังนั้นเลยจ้ะแม่ เพราะว่าในโพสต์นี้ที่เราเห็นอย่างล่าสุดก็ที่นิวยอร์กซิตี้นะคะ มีคำว่า Brand New Día ซึ่งเป็นชื่อเพลงด้วยแหละ ซึ่งเขาบอกว่า DIA ข้างหลังนี้นะคะ เป็นภาษาสเปนและก็ยังเป็นไปตามที่น้องลิซ่าเคย spoil เอาไว้อีก ซึ่งเขาบอกว่าคำว่า DIA ในภาษาสเปนในภาษาอังกฤษมันก็จะเขียนแบบ Brand New Day แต่ว่าสเปนจะเป็นแบบ DIA ค่ะ และก็ล่าสุดเพลงและก็เสียงทั้งหมดของน้องลิซ่าภายใต้ชื่อของน้องลิซ่าในฐานะศิลปินเดี่ยว ล่าสุดก็มีเพลง Brand New Día ขึ้นมาใน Spotify เรียบร้อย ปังมากๆเก่งมากๆเลย คือปีนี้บอสของเราโคตรขยันเลยนะคะแม่ๆหวีดกันแทบไม่ทันเอาดีๆ อย่างที่น้องกล่าวไปค่ะว่า Rockstar เนี่ยมันเพิ่งเป็นจุดเริ่มต้นแล้วใครจะรู้ว่าจะเร็วขนาดนี้นะคะ แต่ว่านั่นเลยค่ะก็มาหวีดกันซึ่งหลายคนก็มีการจับตามองด้วยนะคะสำหรับ tag เพลงของน้องลิซ่าเนาะที่เขาใช้ tag เขาไม่ได้เขียนตัวเล็กทั้งหมด หรือว่าตัวใหญ่ทั้งหมด แต่ว่ามีการเน้นตัว N และก็ตัว W แฟนคลับเขาบอกว่าเนี่ยอยากลุ้นอันเนี้ยว่ามันมีความหมายแฝงอะไรหรือเปล่านะคะ ที่มีการใส่ตัวใหญ่เข้ามานะ เพื่อนๆนะคะมองว่ายังไง แต่ใดๆคือ Rockstar คือจุดเริ่มต้นค่ะ แต่ว่าเพลงใหม่ของน้องลิซ่านี่นะคะ ก็ยังมาด้วยคอนเซปต์เป็นรูปดาวเช่นกันนะ แต่อันเนี้ยน่าจะเป็นดาวที่สดใสกว่า แบบว่าตามคำร้องของเพลงอะนะว่า Fresh Fake Brand New Día โอ้โห แม้ว่าน้องจะปล่อยเพลงออกมาตัวอย่างแค่สั้นๆแค่10วิแต่ลิซ่าก็แรปไปแล้วแบบฟาดฉ่ำมากนะคะ และมันสนุกด้วยมันติดหูด้วยนะคะ เราจะได้เห็นลุคของน้องลิซ่ากับผมสีชมพูเหรือคะเนี่ยปังสุดๆไปเลยอุ้ยแต่ว่าก็เคยเห็นแล้วนะในปี 2021 แต่ว่ามันจะต้องจึ้งมันจะต้องแซบนะสิคะ เรื่องชุดอะไรต่างๆ ส่วนที่ว่าจะ collab กับใครหรือเปล่านี่ต้องรอติดตามวันจริงเท่านั้น แต่ว่าใดๆคือติดหูมากๆเลยนะคะ แล้วก็เฮ้ยจิ้มเพลงนี้เลยคือสนุกมาก แม้ว่าจะต่างกันกับ Rockstar มากๆนะคะ ชมพูกระดำมาแม่ แต่ว่าใดๆคือมันต้องจึ้งต้องปัง เตรียมตัว stream กันได้เลยค่ะน้องลิซ่าคือทำงานตลอดเนาะเห็นภาพไปโน่นไปนี่พักผ่อนเที่ยวนะคะ แต่ว่าคือน้องลิซ่าทำงานตลอดแล้วก็ทำเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็รอปล่อยนะคะ ไม่ธรรมดาจริงๆ โอ้โห เมื่อคืนเพิ่งหวีดรูปภาพที่อิตาลีไปนะทริปล่าสุดนี่ยังรอชุดดินเนอร์อยู่ ล่าสุดบอสมีการปล่อยเพลงแล้วค่ะแม่ มาไวกว่าที่คิดตื่นแบบยังงงๆอ้าวอย่างไรก็มาหวีดเต้าลิกันนะแล้วก็ฝากเพื่อนๆนะ คือว่าไป save เพลงนี้เป็นเพลงโปรดได้เลยจ้ะใช้แผ่นเสียงกันได้เลยนะคะ TikTok เพราะว่าตอนนี้มีคนเล่นกันเยอะมากค่ะแม่เรดค่ะบอสฝาก engage ทุกช่องทางค่ะ คลิป short ทาง YouTube TikTok น้องก็มาลงทวิตเตอร์ของค่ายลาวก็มาลง IG ค่ายลาวก็มาลง เดี๋ยวแป๊บๆเนี่ยน้องก็น่าจะมาที่ IG ส่วนตัวนะ ฝาก support บอสกันเยอะๆนะคะ
Here I go, banging it, banging it, wanna crack these walls. Banging it, banging it, wanna echo through the halls. Pulling up fresh.